คำเตือน
Warning, this video contains derogatory content.
คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายผู้ชมที่มีอายุ น้อยกว่า 100 ปี
Viewers who are under 100 years
ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ ไม่กินบุหรี่
old should not smoke or drink alcohol.
หรือดูดแอลกอฮอล์ ก็ก่อนที่จะไปเบิ่งคลิปเรานะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามเพจมีดงามชาวม่วงหวานด้วยนะครับ หรือสั่งซื้อได้ที่เพจเลยนะครับ สามารถ inbox ได้ไปที่เพจหรือ Facebook SAMBA หรือ Facebook ภากรปลูกศิลป์ได้เลยครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนะครับ ทุกคนราคาเริ่มต้นที่ 350 บาทเท่านั้นนะครับ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม inbox ไปที่เพจเลยครับ ตอบเร็วทันใจแน่นอน มีดงามมีคุณภาพนะครับ มีดงามชาวม่วงหวานนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้กระเป๋า SAMBA Channel นะครับใบละ119 บาทนะครับ สามารถ inbox มาที่ Facebook SAMBA ได้เลยนะครับ หรือว่า inbox ไปที่เพจถามรายละเอียดเพจ SAMBA Channel ได้เลยนะครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนะครับ